เราจะมายันกันครับ ยันสูตรไทยใหญ่นะครับ <laughs> วันนี้ เราปิด ครับสุกเลยครับตอนนี้เราก็เตรียม เรามายันสูตรไทยใหญ่กินนะครับวันนี้ เฮ้ยแต่ไม่ได้น้อยใช่ไหม
ได้น้อย
ได้น้อยไหม
ใช่ได้น้อย
มันฮอตเหรอ เฮ้ยเอาให้หมดนะ อันนี้200นะครับ <laughs> ปลาหมึกกับกุ้งนี่อย่างละ100นึง หมดแล้ว โอ้ยยังเอาให้หมดเลยอย่าให้มัน <laughs> อ๋อมา หมดแล้ว มาคราวนี้เราจะมา ยันกันนะครับ เอาใส่ไปเลย ครับเดี๋ยวเราอันนั้นเองฮอตแก๊ส มาแก๊สส่งใช่ไหมนะครับเรามาทำ น้ำปรุงกันก่อนครับ พยายามคนให้มันเข้ากันสักหน่อย มันไม่ได้ใส่ผัก มีแต่ผักกับ พูดได้ด้วย <laughs> นะครับ ยำปลาหมึกใส่เส้น เห็นไหม ปลาหมึกกุ้งใส่เส้นครับ เส้นมาม่านะครับ
นี่คือวิธีของไทยใหญ่ครับ
พูดไป อธิบายให้เขาฟังอะไรนะน้ำปลา น้ำตาล เอามาให้ผงชูรส ไม่มีละ มะนาวนี่ก็มี ครับเราจะมายำกันเลย ใส่เข้าไปเลยครับ
อันดับนี้
เข้าใส่กัน
ใส่ลูกชิ้นไปแล้วครับ ใส่ลูกชิ้นแล้วก็ใส่ลูกชิ้น ปลาเนาะ
ใส่ลูกชิ้นไม่รู้ลูกชิ้นอะไร
เป็นลูกชิ้นไทยใหญ่ครับ เป็นลูกชิ้นสีเหลือง
<laughs>
นี่คือน้ำจิ้ม หอนยัน
น้ำยำน้ำยำ
โอ้
เรามาทำน้ำยำกันครับ ปรุงให้ได้รส ปรุงให้ได้รสชาติ เดี๋ยวมันจะออกมาลักษณะไหน ซิมกันครับ พอป่ะ พอป่ะ ไม่น้ำมันพอป่ะ
หอมนั้น
แค่นี้พอเหรอ
โห นี่ครับ คุณดูก่อนนะครับน้ำจิ้ม
ต้องชิมกันครับ ได้รสชาติพอดี
ใส่น้ำปลาไปด้วย
เอาทำไมวะแม่ พูดสิ
น้ำจิ้ม
จะได้เดี๋ยวจะสมัคร ซองให้สักซอง <laughs> นี่ครับ ยำนะครับสูตรไทยใหญ่นะครับ จะไลฟ์สดยังไงแกไม่กล้าพูด <laughs> โอเค
น้ำจิ้มนี่เสร็จแล้วนะครับ
ครับตอนนี้เราก็เอาใส่เลยนะ เอาใส่ไปเลยครับ
นี่ครับ วิธี แบบบ้านๆ เอาลงไปครับ
ใส่ผักเข้าไป
เราใส่มะเขือเทศเข้าไปนะครับ แล้วคนให้มันเข้ากัน เห็นแต่ลูกชิ้น นี่ครับ น่ากินนะที่ใส่ผักชี
ใส่ผักตั้งสาย
ผักชีฝรั่ง
ต้องโอตั้งสายอะไรของเขา
กระเทียมด้วยกระเทียม นี่ครับ คนเข้าไปนะครับให้มันเข้าที่นะครับ ให้ได้รสชาติให้มันแซ่บๆให้มันอร่อยนะครับ
ครับ ชิม
ทุกคนน่าจะเปรี้ยวปากนะครับ นี่ครับ น้ำไหลกัดได้
จะเอาช้อนมาชิมเนี่ย จะพอดีป่ะ จะชิม พอตา ครับ ถ่ายรูปอ่ะ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟครับ นี่ครับยำสูตรไทยใหญ่นะครับ วันนี้เรา จัด อ๋อ เก็บทักใส่กลาง ครับ เราจัด พอละ เอาตักใส่ ครับ ยำปลาหมึก กุ้ง แล้วก็ลูกชิ้นนะครับ เส้นมาม่าครับ น้ำผักก็มีผักสลัดนะครับ ผักสลัดจีนนะครับ ไต้หวันครับ ไม่ใช่ผักสลัดบ้านเรา เอาน้ำมันใส่ เอากุ้งปลาหมึกใส่ขึ้นมาเนี่ย ปลากุ้ง กุ้งเราไม่ได้ผ่าเนาะ นี่ครับ ออกไป นี่ครับ เสร็จแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟครับ ยำสูตรไทยใหญ่นะครับ